ระวัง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 
เอาตรงให้เห็นตัวให้ได้ก่อน เอาข้างตัวเนี้ยเอาตรงเนี้ยตรงเศษฝุ่น หัวลงไปนู่น
พี่ของพี่ฟุกระวังเหล็กด้านซ้ายมือแทงนะ
ครับผม ออกเลยพี่
ออกแล้วเหรอ อ๋อมันหลุดเองเลย สองเส้น
เนี่ยสองเส้นนะ
สองเส้นนี่ก่อน แยกได้ป่ะ
ไม่ได้ มันลงมาตรงนี้
เดี๋ยวแยกเอาแยกเข้าไป
หน้าไม่ผ้า
ไปหาผ้ามาผ้าดิ
ที่มีผ้าดิไหมพี่ข้างล่างเราไม่มีไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้นมาโอเค
ตอนนี้ล่างมันดันเหล็กอะ
มันเป็น
ล่างมันดันเหล็ก
ยันลงไปก่อนบัสให้มันลงมาเยอะๆก่อนไอ้แบบนี้
นั่นแหละเราก็ได้ไม่ต้องไปนั่งโกยเก็บ ถ้าก้อนใหญ่ต้องเอาขึ้นนะ ก้อนใหญ่ขึ้น
เดี๋ยวผมไปค้ำนะ
พอก้อนเล็กมันจะได้ลงไปแทนไงมันจะได้ไหลลงไป
เปลี่ยนได้นะครับ
พยายามเคลียร์เศษปูนออกให้หมดก่อนนะดีที่สุดนะครับ